สวัสดีสวนกระแสนะครับในเช้านี้นะฮะ เป็นอีกเช้าหนึ่งที่เรามาดู ความคืบหน้าของสวนหลังบ้านกันบ้างนะครับ ก็ เริ่มต้นจาก นี่เลยกระเจี๊ยบ แดงฝักยาวนะครับ ก็ อันนี้ขึ้นเองนะ เม็ดหลงนะ เราก็เลยปล่อยเลยนะครับ ปล่อยให้เขาขึ้นเองเลยที่สำคัญเลยนะฮะนี่ อะไรที่มันขึ้นเองเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเม็ดแท้ อาจจะเป็นนกมาขี้นะครับ หรือมันตกหล่นมาจากไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็นี่เลยครับ แตงไทยนะฮะ ผมชอบมากเลยที่อะไรมันขึ้นเอง หลังบ้านนะครับ มันเป็นเม็ดแท้เราก็จะปล่อยมันไว้เลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็นแปลงของ นะฮะต้นกุ้ยช่าย แต่ตอนนี้ แตงไทย มาขออาศัยอยู่แล้วนะครับ ดูต้นเขาค่อนข้างแข็งแรงมากนะฮะ นะครับ ก็มาดูว่าตอนนี้เขาเริ่มออกดอกแล้ว ผมก็ปล่อยเขานะ ปล่อยให้มันออกดอกแล้วก็ มาดูว่ามันมี เดี๋ยวเอาต้นหญ้าออกบ้างก่อนนะฮะ นี่ นะฮะนี่ เขาเริ่มติดลูกแล้วนะครับ เขาเริ่มติดลูกแล้ว แล้วก็ปล่อยให้เขา อยู่ไปก่อนนะฮะ มีเยอะมากเลยตอนนี้นะครับ ก็ที่เห็นสังเกตก็คือ เลื้อยไปถึงนู่นเลยนะครับ เลื้อยไปถึงแปลงต้นหอมเก่าของเราเลยนะครับ ก็ ปล่อยเขาได้อาศัยอยู่ไปนะฮะ เราก็จะได้กินแตงไทยโดยปริยาย อันนี้ที่เอาไว้ก็คือเป็นผักขมบ้านนะครับ จะบอกว่าอะไรไหม อันนี้ขึ้นเองนะ อร่อยมากนะครับ มันมาก ผมไม่ได้กิน อันเนี้ยช่อดอกไม่ได้กินนะ เด็ดดอกทิ้งไป แต่เอาใบนะครับ ใบแบบเนี้ยนะครับ กลางอ่อนกลางแก่เนี่ย โอ้โห มันมากเลยนะครับ อันนี้คือผักขมบ้าน อย่าทิ้งนะครับ ใครที่ดูนะ สังเกตดูดีๆนะครับ นี่ มันจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้เป็นต้นวัชพืชแหละ แต่ไม่รู้ต้นอะไรนะฮะ ก็ถอนทิ้งไป มันคล้ายๆกัน แต่อันนี้ต้นผักขม นะครับ ก็ดูเอา ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ขึ้นเอง นะครับ ในส่วนของมะระขี้นกเลย ทำซุ้มให้เขาอยู่ซะ นะครับ เราก็จะได้กินในส่วนของมะระขี้นกที่มันขึ้นเองนะครับ นี่ต้นในส่วนของกระเจี๊ยบฝักแดง กระเจี๊ยบฝักขาวนะครับ ก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แข็งแรงมาก โหระพาของเรา ยังแข็งแรงอยู่ โหระพาของเรายังแข็งแรงอยู่นะครับ อันนี้ก็กระเจี๊ยบนะครับ โตแล้วต้น สังเกตนะ ต้นเขาจะล่ำและใหญ่มากนะฮะ เขาจะสูงถึงหน้าอกเราเลยนะครับ แล้วทีนี้ฝักเขาจะ ออกเยอะมากนะครับ สังเกตได้จากนี่ นะฮะ การแตกของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ตอนนี้เราก็ลุยปลูกเสริมไว้นะครับ ปลูกเสริมไว้นะครับ ก็ต้นเล็ก นะก็ทยอยขึ้น เดี๋ยวก็หาขี้งัวขี้ไก่มาใส่ นู่นนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ปลูกเสริมๆไว้นะครับ นี่อีกต้นหนึ่งก็ขึ้นแล้วเหมือนกันนี่กระเจี๊ยบนะครับกระเจี๊ยบ เขียวฝัก ยักษ์นะครับ แล้วก็อันนี้ แปลงมะเขือเปราะมาดูกันออกเยอะมากเลยนะฮะอันนี้ออกดอกเยอะมาก นี่ลูกมาแล้วนะครับ ลูกมาแล้ว มะเขือเปราะ อันนี้พันธุ์เจ้าพระยานะลูกจะค่อนข้างดกหน่อย นะครับก็ตอนนี้ ต้นแข็งแรงแล้วนะครับต้นแข็งแรงแล้วแล้วก็ ออกลูกค่อนข้างเยอะเลย นี่นะฮะให้ดูกันนี่ นะครับ นี่โอ้โห ลูกนะฮะค่อนข้าง เยอะมะเขือเปราะถ้าแข็งแรงส่วนใหญ่จะติดหมดนะฮะ มันก็จะมีในส่วนของหนอนผีเสื้อที่จะมากวนก็ตอนนี้ยังไม่เจอนะ ตอนนี้ยังไม่เจอ นะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งจริงๆพอกินเลยนะ นี่นะฮะออกดอกติดหมดแล้วนะฮะ มันก็อีก2ลูกนะครับ ติดหมดแล้วเหมือนกันนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ มาดูตรงนี้ นี่คือ กองใบไม้ ที่เรากองไว้แต่ นะครับมะระขี้นกนี้ ขึ้น ก็เลย จัดให้เป็นที่เลื้อยของเขาซะเลยนะครับดูนะฮะ มะระขี้นกทั้งกอเลย นะครับให้เลื้อยคุมไปเลยนะครับให้เลื้อยคุม กอไม้นี้ไปเลยนะครับ ก็โอเคในส่วนของคลิปนี้นะฮะเราก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ นะครับต้น ดอกแคนะครับก็งามเช่นเดียวกันนะฮะก็ส่วนหลังบ้านเราก็มีความ พัฒนาและก้าวหน้าไปอีก step หนึ่งแล้วนะครับสำหรับต้นดอก สวนครัวของเราก็เตรียม กินกันนะฮะอีกเร็วๆนี้แน่นอนโอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ